สวัสดีค่ะ ชื่อต้นนะคะ ศิริศักดิ์ ไชยเทศนะคะ เป็นนักกิจกรรมอิสระนะคะ ด้านสิทธิมนุษยชนค่ะ U เท่ากับ U ก็คือการตรวจนะคะ ไม่เจอนะคะ แล้วก็ไม่แพร่ด้วยค่ะ U หนึ่ง ก็คือ undetectable ค่ะ ก็คือตรวจแล้วทานยาเป็นประจำก็จะไม่เจอค่ะ ไม่เจออะไรคะ ไม่เจอเชื้อ เอช ไอ วี นั่นเองค่ะ ส่วน U อีกตัวที่สองก็คือ U untransmit ค่ะ ก็คือไม่สามารถแพร่เชื้อได้ค่ะ ทำตัวปกติค่ะ เพราะว่าคนที่มี เอช ไอ วี ค่ะ ก็คือคนปกติทั่วไปนี่แหละค่ะ เพียงแต่ว่ามีเชื้อ เอช ไอ วี อยู่ในร่างกายเท่านั้นเองค่ะ และคนที่มี เอช ไอ วี ถ้าทานยาต้านไวรัสเป็นประจำนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะตรวจเจอเชื้อ เอช ไอ วี แล้วค่ะ ฉะนั้นเราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้ปกติค่ะ คนที่มี เอช ไอ วี นะคะ สามารถมีความรัก มีเพศสัมพันธ์ได้เหมือนคนทั่วไปเลยนะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะ พวกเรานะคะก็สามารถอยู่ร่วมกับคนที่มี เอช ไอ วี อยู่ในร่างกายค่ะ ใช้ชีวิตได้ตามปกติได้เลยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนนะเข้าใจนะคะ U เท่ากับ U ก็คือง่ายๆค่ะ ไม่เจอเท่ากับไม่แพร่นั่นเองค่ะ แค่นี้สั้นๆเลยนะคะ อย่าได้รังเกียจคนที่มี เอช ไอ วี ค่ะ ขอให้ทุกคนเข้าใจรักกัน แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างปกติสุขร่วมกันได้ค่ะ เพราะ เอช ไอ วี อยู่ร่วมกันได้ค่ะ